เจอแจ็คพอตนะจ้า เห็ดดอกกะหล่ำ ดอกใหญ่มากทุกคน ดูสิ ป๊าด เห็ดดอกกะหล่ำพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย งามงาม เฮ้ย โพดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ จังสี่แหน่ มันเป็นตาย่างอยู่ ป๊าด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ อุ้ย บ่ต้องเห็นหน้าค่าตากันละ ข่อยฟ้าวเนาะเห็ด เปิดกล้องมาข่อยก็เห็นเลยแหม ข่อยจอดรถปุ๊บข่อยก็เห็นเห็ดเลยพี่น้อง ป๊าด หมานหมานนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ปัดติโท บักโม บักแตง มา มา เก็บเห็ดนำมาดามเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง แนมมาได้จังเห็ดสาบหลาบอยู่ บ่ได้มีโมเมนต์นี่ดูๆ เด้อ โมเมนต์เห็ดแบบรอถ่าเฮาเลยจังซี้นะ <laughs> เออ โอ้น่ะ เละตุ่มเปะ เละ บ่เป็นหยัง เอาได้คือเก่า นี่ ป๊าด หมานๆ ฟินๆ เลยเนาะ หมานๆ เลยจ้า นี่ โชคเป็นของเราแล้ว นี่ โอ้ สุดยอดจ้ะ ลุยต่อ สวยมาก นี่พ่อแม่พี่น้อง ว้าว บ่งบอกถึงคำว่าหมานเนี่ย หมานมากเลยค่ะ นี่ นี่ เฮ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนี่ย ป๊าดติโทเนาะ ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย สุดยอด พุ้นนะ หมู่เจ้าเบิ่ง เอ้ย ดอกนี่หังใหญ่ค่ะ เพีย เอ้ย ขอถ่ายรูปสวยๆ หน่อยเด้อ ดอกนี่คือใหญ่คักแท้ ดอกนี่ได้บ่ ได้ ดอกนี่ทรงสิเน่าสิเละแล้ว ดอกนี่ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ นี่จ้าทุกคน สวยไหมล่ะ ก็สวยอยู่เนาะ งามอยู่จ้า สวยๆ อยู่ ดอกน้อยโพด นี่จ้าทุกคนอีกนะคะ โอ้ย หมานหมานเลยจ้ะ หมาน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 แฮง เพีย ดอกเบิ่มเริ่มเลยค่ะ เห็นบ่ งามคัก ป๊าดพี่น้องเอ้ย เห็ดบักหลายหนึ่ง โอ้ย ข่อยคือหมานคักแท้เนาะ หมานอยู่คนเดียว มาผู้เดียว เฮ้ย ถ้ามาหลายคนก็สิหมานหลายคนอยู่จ้ะเนาะ หมานอยู่คนเดียว เพราะมาคนเดียว เนี่ย เบิ่งติล่ะ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ หมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด สิโธ่ แต่ว่าบ่ได้อยู่นำป่าคนเดียวเด้อจ้ะเด้อ มากับแฟนจ้ะ แฟนเขานั่งรออยู่ในรถ เห็นไหมเจ้า เพีย โอ้โห สวยอะไรเบอร์นี้ล่ะนี่ เอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็ดหยังจังดอกใหญ่คักแท้ เนาะ แตกบ่เอา เห็ดเริ่มหลายละ มาดามสวยเลือกได้ แต่มันก็เลือกได้จริงๆ นะคะ ถ้ามันเยอะขนาดเนี้ยเนาะ นี่ นี่ ดอก สวยมากนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย งาม ดูสิคะทุกคน พุ้นนะ งามไหมฮะ ป๊าด ข่อยสมัครคือดวงดีแท้ หมานหมานแท้ ข่อยดวงดีแฮงพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ ป๊าด นี่ เดี๋ยวไปตัดขาเด้อ นี่ เดี๋ยวค่อยพาไปตัดขาเด้อ ไปตัดขาอยู่บ้านจ้ะ รีบเก็บก่อนนะคะ นี่ ช้าอยู่ไม่ได้ มืดแล้ว มันจะมืดแล้ว แต่ว่าอยู่นี่มันมืด 2-3 ทุ่มพุ้นละ มีหมู่มา นี่ค่ะ ดูสิคะ งามบ่หมู่เจ้าวะ เห็ดงามขนาดเลย เนาะ สวยๆ เลยจ้ะ เจอแจ็คพอตนะจ๊ะ เห็ดดอกกะหล่ำ ดอกใหญ่มากทุกคน ดูสิ ป๊าด เห็ดดอกกะหล่ำ พ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย มาบัดนี้ทุกคน เรามาเก็บกันนะคะ ต้องเก็บแบบทะนุถนอมเลยเด้อ นี่ พ่อแม่พี่น้อง ตัดเอาอย่างนี้นะคะ มันถึงจะขึ้นมาอีก เพิ่นว่า เพิ่นบอก ฝรั่งบอก อันนี้คือฝรั่งบอกนะคะ ป๊าด ดงนี่นะมันมีหลาย พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ฟินขนาดเลยจ้ะ นี่ ดอกเบ้อเริ่มเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เราต้องตัดเอาแบบนี้ นี่ ให้ อย่าเอาทั้งถอนรากถอนโคนเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ใครที่เจอน่ะ เนาะ นี่จ้ะ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง สุดยอด <laughs> สุดยอดอีหลีพี่น้อง ป๊าด ดอกใหญ่สวยมากค่ะนี่ แบบโตเต็มที่เลยนะเนี่ย ดูสิ เนี่ย เต็มจอ โอ้ย งามงาม สุดยอดความงามเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หล่นกะตาข่อยพอดีเว้ย ไปเก็บเห็ดเหลืองต่อปะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง สวยบ่ นี่ สวยสุดยอดเนาะค่ะเนาะ ป๊าด ที่โทบักโม่บักแตง เห็ดกะหลาย หมาน หมาน หมานเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า หมานสุดยอดเลยค่ะ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆ แหม ตาอ่อนซ้อนนะมาดามบ่ สุดยอด โอ้ย สวย สวย งาม งาม เฮ้ย โพดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ จังสี่แหน่ มันเป็นตาย่างอยู่ป่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย สุดยอด โอ้ย คึดฮอดสาวพิจิตรเด้เนาะ คึดฮอดสาวพิจิตร คึดฮอดแม่นา <laughs> คึดฮอดเจ๊กีตาร์จังเลย เก็บเห็ดอย่างเงี้ย มันสนุกสนานอย่างเงี้ย เนาะ เนี่ย เก็บลงได้ บ่ได้ขาเห็ดมาดาม เจ้าก็ได้ นี่อีกจ้ะทุกคน <laughs> หมานหมานนะจ๊ะเนาะ หมานมาก หมานจังจัง เอากระตาหมานหมานไปไว้ก่อนเด้อ มันเต็มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเห็ดดอกกะหล่ำแยกออกเนาะจ๊ะเนาะ ต้องเอาแยกออกนะคะ เอา เว้าแวดแวดแวด กล้องบ่แพนเห็ด <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะ ดอกหนึ่ง สิบ่แม่นข่อยบ่นี่ย่างสวกเมื่อกี้นี่ แนมบ่เห็นพี่น้อง หันมาอีกเทื่อนึงค่อยเห็น นี่ มาดามแหละย่างสากแล้วเนี่ย เนี่ย ฮอยเตะเห็นบ่ เตะเห็ดจังๆเลยแหละ เพิ่นบ่เห็น <laughs> น้องไม่เห็น แนมไม่เห็นเห็ด งามเลยจ้ะ สวยๆ นี่ เบิ่งติล่า งามขนาดเลย สวยๆเลยจ้ะ ทากก็บ่ค่อยมีนำแหม เลิศ ดอกนี้หลุดเฟรมเด้อจ้ะเด้อ นี่ ได้ทั้งหญ้าทั้งแหน่ ส่งฝ่าว นี่อีกพี่น้อง ในหลุมนี่ เพิ่นเอาได้บ่ล่ะหึ เขาเก็บได้บ่ แตกเบิดแล้วจ้ะ ค่อยเก็บนะเด้อ เอาได้อยู่ดอก เก็บโยนขึ้นไปก่อน มึงดอกนี่มันเป็นตาได้บ่นี่ ได้ อ๋อ ซ้ำเบิดแล้ว บ่เอาดอก เขียวเบิด เอาแต่ต้นนี้นี่ ได้ซ้ำนั่นล่ะ บ่เป็นหยัง เอาซ้ำนั่นล่ะ เห็ดมันบ่งามจ้ะ หมานขนาด จ้ะ ทุกคน สวยจริงๆ โอ้ หมาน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 จริงๆ ดอกเห็ดมีแต่งามๆทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันต้องดึงเอาจั่งซี้น่ะ มันก็สิพังเบิดน่ะ ตัวใดที่ดึงยากก็อย่าเอาเถาะ เอาดอกที่สวยๆเนาะ พี่น้อง สวยๆ นี่ งามขนาดเลย โอ้ เห็ดข่อยแม่ สวยเลือกได้แล้วนะเนี่ย เห็ดอร่อยนี่เราก็ต้องเอานะคะ ถ้ามันงามมันนะ นี่ สวยเอา ถุงมาเผื่อแหละ สวยๆเลยจ้า เห็ด หมานหมานต้อนรับอันกล่องใหม่ค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เยอะมากค่ะ เพียงแต่ว่าดอกเพิ่นพันได้บานซื่อๆเนาะ เลือกเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆซะ เลือกเก็บเอานะคะ หลายคักเห็ด เฮามาถืกมื้อที่เพิ่นเขาเจ้าบ่มาเก็บจั่งซี้นะ มันก็เลยหลาย เป็นตับๆอยู่นะ ดอกน้อยๆ แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหม ขอสักหน่อยเด้อ ดอก สองดอก <laughs> มันหลายอยู่นะ <laughs> ดอกน้อยเพิ่น แดดยังแจ้งจ่างป่างอยู่ บอกแฟนว่ารอฉันก่อนเด้อ สวย โอ้ย ขนาดทะนุถนอมก็ยังหักอยู่เนาะ หักแล้ว ขาแหม ทุกคนดูสิ เบิ่งขาเขาติล่ะ ขาแบบใหญ่มาก นี่จ้ะ งามขนาดเลย โอ้ ดอกนี่ ดอกนี่แหม แตกเบิดแล้ว บ่เป็นหยัง เอาได้คือเก่า เธอมายืนรอใครเนี่ย ดอกเดียวนี่ <laughs> งามขนาดเลย ทุกคนจ้ะ เจอพญา <laughs> ตั้งเจินเทินอยู่ เฒ่าแล้วล่ะ นั่น แก่แล้วจ้ะ นางพญาของเรา โห สวยมากเลย เธอจ๋า เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ สวยมาก เหลืองงามมาก ตรงนี้สวยมากทุกคน คืองามมากเลยเห็ดอะ อ่อนๆ เลย ที่เหลือก็เหลือไว้เหอะ มันหน่อยโพดเนาะ นี่ เห็ดป่านี่มันบ่แห้ง แพทย์ทางย่านแต่เห็ดมาแบบว่าเห็ดแห้งที่ไหนได้ มันไม่ใช่นะจ๊ะ แสดงว่าฝนตกอยู่จ้ะ เห็ดมันซุ่มแหมพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นไปกับพี่กีตาร์กับเจกีตาร์กับแม่นา มันแห้งมากป่านั้นน่ะ แต่ว่าสงสัยหลังจากวันนั้นฝนมันตกลงมาหรือเปล่า แต่ก็บ่แน่ เป็นบางป่าเนาะ ป่านี้อาจจะไม่แห้ง แต่ป่านั้นอาจจะแห้งนะสินะ มันคนละป่ากันไงพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ หมานหมาน บอกได้คำเดียวว่าหมานว่าติ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พี่ อ๋อ โอ้ย ตายห่าแล้ว เละตุ้มเป๊ะ เอาทางนี้ มาเอาฝั่งนี้ นี่ แนมเห็นนะมาดามบ่เนาะ ขออนุญาตหยุมๆ เลยได้ไหมคะ นี่ โอ้ สวยๆ เลยนะคะ อวบๆ เลยนะพี่น้องจ๋า ดอกเห็ดอวบๆ จ้ะ ป่านี้เขาก็เริ่มตัดใหม่แล้วคือกันพี่น้องเอ้ย คือจังเห็นตัดไปแล้วรอบหนึ่ง คือตัดอีก เริ่มตัดป่ามาอีกแล้วจ้ะ แต่ก็ไม่มีที่เก็บเห็ดแล้วนะเนี่ย โอ้ แม่นอยู่ป่านี่น้ำนองเลยพี่น้อง ฝั่งแถบนี่มันซุ่ม ฝนมันตกจ้ะ เห็ดทางนี้ ป่าทางนี้ฝนมันตกนะจ๊ะ เห็ดมันเลยออก เห็ดมันเลยงามแหม โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ว้า <laughs> ข่อยก็สมบุกสมบันอีหลีเลย ข่อยเกรงใจจมูกข่อยซื่อๆ ดอก ข่อยเลยบ่ค่อยมุดปานใด บ่ซั่นนี่ว่า ถึงไหนถึงกันนะคะ พี่ หมู่เจ้าเบิ่งงามบ่ งามขนาดเลย เห็ดนะ นี่ดอกหนึ่ง เมื่อกี้นี่บ่เห็น เอาสองดอกมันตัวนี้ นี่ เห็นกบบ่พี่น้อง ขี้ตะปาด อย่าเอิ้นว่ากบเถาะ เอิ้นขี้ตะปาดซะนะ เนาะ บ่แม่นกบดอก ขี้ตะปาดแบบบ้านเฮานะแหม นี่แหมพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตจกหน่อยนะ จก จก นี่นะ ผู้ชายมาเบิ่งไว้ถ่าพี่น้อง ผู้ชายมาดูรอ ผู้ชายบอกว่าเห็ดน่ะเธอบ่เห็นบ่ บ่ได้ย่างมาทางนี้ก็บ่เห็นตั๊วเนาะ เนี่ย งามหลาย สวยๆ เลยค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยเหลือเกิน ใหญ่สวยมาก สวยๆ ทั้งนั้นเลย งามหลาย Men de begynder at save og tage igen, ja? De saver og tage. สวยมากเลย ดูสิ งามมาก ขาอวบๆ โอ้ มันใหญ่มากเลยนะทุกคน เนี่ย ดูสิ ดอกใหญ่จริงๆ ค่ะ เอาล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า เกรงใจคนรอเนาะ ถ้าแพทมากับหมู่เนี่ยนะ เอามากับสาวพิจิตรที่มาคนอื่นเนี่ย สิย่างให้หนำใจเลยค่ะ นี่ แต่มันมืดแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือ 6 โมงกว่าแล้วนะพี่น้อง แฟนรอจ้ะ นี่ เปลี่ยนกะต่าใหม่กะงามกะหมานคือเก่า เห็ดกะงามคือเก่านี่ กะต่าน่ะมันเต็มเลยเปลี่ยนใหม่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาละค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ พุ้นรถผู้ชายจอดอยู่ ผู้ชายจอดรออยู่ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์มา พี่น้อง สิลากันไปก็ยังแนมไปเห็นเหลืองเออเหอะอยู่ จักดอก <laughs> กี่ดอกก็ต้องเอา นี่เพราะมันเป็นเห็ดนะคะเนาะ เห็ดมันปู <laughs> ไปละจ้ะ ลาไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> ลาไปก่อนนะจ๊ะ เพิ่นว่า นี่ จักสิลาไปได้จังใด เก็บให้เบิ่งก่อน ค่อยลากันเนาะ นี่ ไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ ป่าแบบยามมื้อแลง 6 โมงกว่าก็ยังแบบเดินได้อีกนะ